คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็หลังจากผ่านข่าวร้ายมาแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็มีข่าวดีมาบอกกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็วันที่ สิบหก นี้ที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชม ที่บ้านของแอดก็จะมีงานบุญนะคะ งานบุญอุปสมบทของลูกชายแอดเองนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่อยากจะร่วมทำบุญกับแอดนะคะก็สามารถทักไลน์แอดมาได้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะการ์ด วันงานนะคะ ก็กำหนดงานนะคะท่านผู้ชมก็วันที่ สิบหก ธันวาก็จะปลงผมนาคนะคะท่านผู้ชมแล้วก็รับแขกตลอดวันนะคะ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ก็แห่นาคไปเข้า อุปสมบทที่โบสถ์นะคะท่านผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะร่วมบุญนะคะก็สามารถร่วมได้นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็เลยอยากจะบอกบุญมายัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แอดเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนย่อม อยาก ให้ลูกมีวันนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะและก็ปลาบปลื้มใจนะคะที่ลูกชายได้เข้าอุปสมบทให้กับ พ่อแม่นะคะ ก็รู้สึกตื้นตันใจมากนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาร่วมงานได้นะคะแอดละอองยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเสมอนะคะ ก็ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขสูตรเลขล่างนะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามนะคะสูตรเลขล่างจากสงขลานะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะคุณพี่เจ้าของสูตรก็ส่งตัวเลขมาให้แอดทางไลน์นะคะ อันนี้จะเป็นงวดวันที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมหนึ่ง หนึ่งธันวาสองห้าหกสี่นะคะ ก็เข้าเต็มๆเลขวิ่งก็เข้านะคะเพราะว่า สูตรนี้เป็นสูตรเลขล่างนะคะท่านผู้ชม วิ่งก็เข้าแปดนะคะจับคู่ก็เข้านะคะให้สองแปดนะคะ สองตัวล่างก็ออกแปดสองนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะหลักฐานก็ยังอยู่นะคะในงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าจริงๆนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเผื่อว่างวดนี้อาจจะ โชคดีไปกับสูตรสงขลาก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ส่งมาให้แอด ต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า แอดก็ยังไม่ได้นำเสนอนะคะแต่ว่าวันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู งวดประจำวัน ที่สิบหกกันนะคะเดี๋ยวแอดจะเลื่อนดูก่อนนะคะ เนี่ยนะคะงวดประจำวันที่สิบหกนะคะ สูตรเลขล่างแม่นๆจากสงขลานะคะ งวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็จับคู่ให้มีห้าเก้าเก้าห้า สองเก้าเก้าสอง แปดเก้าเก้าแปด ศูนย์ห้าห้าศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สอง สองสี่สี่สอง สามห้าห้าสามนะคะ แล้วก็วิ่งล่างมีเก้ากับห้านะคะ วิ่งล่างมีเก้ากับห้านะคะ ตัวที่เน้นที่สุดก็คือแปดเก้าเก้าแปดนะคะ แล้วก็สามห้าห้าสามนะคะ นอกนั้นคือตัวรองนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณพี่ก็เน้นให้สองชุดสองหางนะคะ เน้นให้แปดเก้าเก้าแปดกับสามห้าห้าสามนะคะ ก็ตรงกับเลขดังหลายๆที่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณพี่ก็ให้มาต่องวดแล้วนะคะต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดยังไม่ได้นำเสนอนะคะ สูตรของคุณพี่ก็จะตรงกับหลายๆที่หลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะสามห้าห้าสามนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะเพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรเลขล่างนะคะท่านผู้ชม เราไม่ต้องซื้อบนก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นเป็นสูตรล่างโดยตรงนะคะ แต่ว่าก็ต้องให้กลับไว้บ้างนะคะเพราะว่างวดก่อนก็ให้สองแปดเลขก็ออกแปดสองนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม แต่แอดเชื่อว่างวดนี้ อาจจะเข้าอีก ก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดก่อนก็เข้าเต็มๆนะคะงวดนี้อาจจะเข้า ปังๆรวยๆยกช่องก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็น้อยชุดนะคะท่านผู้ชม สองศูนย์ก็จะตรงกับของป้าหยัดเหมือนกันนะคะสองศูนย์ศูนย์ห้านะคะ เพราะว่างวดก่อนก็เข้า ตัวที่ไม่เน้นนะคะท่านผู้ชมตัวเน้นไม่เข้านะคะจะเข้าตัวไม่เน้นนะคะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูดีๆนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel โชคดีไปกับสูตรแม่นๆจากสงขลานะคะสาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ